ที่ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ นายกิติลิ้มสิริชัยนายอำเภอหนองบัว เป็นประธานในการประชุมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จากโรงไฟฟ้าขยะ อาร์ ดี เอฟ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบเจ็ด ตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินกิจการโรงงานผลิตไฟฟ้ามาเป็นระยะหนึ่ง และหาแนวทางแก้ไขในการอยู่ร่วมกัน โดยที่ไม่ส่งผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม มีประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม โดยมีประเด็นที่ชี้แจงและตอบข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องของประชาชนได้แก่ แหล่งที่มาและชนิดของวัตถุดิบเชื้อเพลิงที่ใช้ในการประกอบการ การจัดการเถ้าที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง การปล่อยมลพิษทางปล่องที่เกินค่ามาตรฐาน การประกอบการที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญต่อประชาชนด้านเสียง กลิ่น และฝุ่นละออง มาตรการในการดำเนินการแก้ไข ด้านความโปร่งใสในการประกอบการของบริษัท มาตรการของหน่วยงานในพื้นที่ ด้านการเฝ้าระวังพิษภัยอันตรายหรือผลกระทบที่อาจจะมีต่อประชาชนจากการประกอบการของบริษัท และบทบาทขอบข่ายหน้าที่ของคณะกรรมการไตรภาคี และผลการดำเนินงานที่ผ่านมา มีประชาชนเข้าร่วมรับฟังคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า หนึ่งร้อย คน
เพราะผมมีความเดือดร้อน อย่างมากทั้งเหม็นและก็ ทั้งมีกลิ่นเหม็นแล้วก็ ฝุ่นละออง แล้วก็ตอนเช้าๆช่วงเช้ามันจะมี สีฟ้าฟ้า ปูมากับพื้นดินระดับยอดไม้เห็นสีฟ้าฟ้าหรือเขียว เป็นสีคราม ออกมาจากโรงไฟฟ้าขยะ
ลุงจะให้เขาช่วยอะไรฮะ
ผม ก็อยากจะให้เขาช่วยระงับไอ้ฝุ่นละอองกับ มลพิษที่ควันเห็นนะมันจะเป็นมลพิษหรืออะไรก็ไม่ทราบ ผมก็อยากจะให้เขาช่วยให้ปิดบังให้ไม่ให้มันออกมา รบกวนกับผลไม้และบ่อน้ำใช้ของผมที่บ้าน คือห่างประมาณ ห้าร้อยเมตรครับ
ก็วันนี้ประชาชนนะคะที่เรายังติดตาม โรงไฟฟ้าขยะที่หนองบัวอยู่นะคะก็มีผลกระทบทุกเรื่องอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเสียงเป็นกลิ่นกลิ่นเหม็นเป็นเสียงดังเป็นฝุ่นควันแล้วก็เป็นสารพิษที่โชว์ทางเซมเซมคือจอมอนิเตอร์ที่ ปล่อยมลพิษออกทางอากาศนะคะมันก็แสดงค่าที่เกินมาตรฐานนะคะแสดงค่าที่เราไม่สบายใจแล้วถ้าหากว่าโรงงานยังดำเนินการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆประชาชนก็ ก็ต้องวุ่นวายอย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งมันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะทางที่ดีเนี่ยช่วงนี้หยุดไปก่อนเลยจนกว่าคุณจะมีแผนแล้วก็มีการปรับปรุงที่ที่มันน่าเชื่อถือกว่านี้ แล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานนะคะทุกทุกหน่วยงานที่มาวันนี้ก็มองเห็นแล้วว่า ในการให้ข้อมูลในการซักถามทางโรงงานไม่มีความชัดเจนอะไรสักเรื่องเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหล่งเชื้อเพลิงประเภทของเชื้อเพลิงจำนวนของเชื้อเพลิงนะคะในเรื่องของ ขี้เถ้านะคะขี้เถ้า จัดการยังไงก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ใบอนุญาตเอาไปไหนนะคะ สารพิษที่ปล่อยออกมาผลกระทบทุกเรื่องนะคะไม่มีความชัดเจนที่ชาวบ้านจะสบายใจได้ค่ะ